สวัสดีครับ วันนี้วอชแนลนะครับวันนี้อยู่ในเกม Paint Drying Tycoon นะครับ ยังก็ไม่รู้เกมนี้มัน คืออะไร ฮะ What ฮะ มันก็เป็นเกม Tycoon ที่ดีนะ ก็ ทำไมแค่ ทำให้สิ่งนี้ กำแพงหายเปียกก็เรียกว่างานแล้วเหรอ ไม่เข้าใจอ๋อ76 บาทอย่างแพง โอ้500เลย ต้องซื้อ โก220 240เหรอ1วิผมได้6 บาท โอ้มีบอกมันนี่ตรงนี้ด้วยเพื่อนขอดูมันนี่หน่อย โอ้1,000 กว่า อันนี้โอ้มีแค่เรา2 คนแฮะ เกมคนเล่นไม่ค่อยเยอะเนี่ยแต่ก็ขอให้ เกมนี้สร้างดีๆแล้วกัน เราก็ยัง support อยู่ดี โอ้มีพัดลมอันไหนเข้ามาอันนี้เข้ามาอันนี้นะ แล้วก็มีพัดลมอันใหญ่เข้ามาซึ่งได้ตังค์เยอะมากขึ้น10แล้วเหรอฮะ อันใหญ่เพิ่มแค่2ฮะอ๋ออันนี้ซึบ256ตู้อันใหญ่อันหนึ่งก็แค่12เหมือนเดิม มันเกมแค่เวทวอลใช่ไหมเนี่ย1 ล้านบาทเลยอะ ให้เกี่ยวกับเวทวอลเหรอ พัดลมนี้ เป่าให้สิ่งนี้หายเปียกจ้ะ ต่อไปก็ต้องด้านหน้านี้แน่เลย ผมรีเบิร์ดไม่ได้ กดได้ด้วย กดไปเพื่ออะไร ฮะกดได้ด้วย วาดรูปได้ด้วยเหรอ ไม่เข้าใจ โอ้ โอ้มีแบบนี้ด้วยเกมนี้ ฟินแฮะ กดคลิกแล้วช่วยอะไรอะอยากรู้อะ โอ้500 ไม่ได้ตังค์เพิ่มใช่ไหมเนี่ยตังค์เท่าเดิม ต่อไป577บาทกับ100โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยทำอย่างนี้ได้เหรอ14แฮะ4บาทเหรอ2แล้วก็มีพัดลมนี้เข้ามา4บาทอ๋อ กดวาดภาพได้ไหม เราเหมือนจะวาดภาพได้แฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะยากอะ400กับ577โอ้ไปก็577หรอ โกแล้วทำอะไรได้ โอ้มีอันนั้นมาด้วยโอ้ซื้อแล้วก็คือพัดลมอันนี้800โอ้ยพัดลมด้านบน น่าจะเย็นหน้าถู กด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  ผมต้องกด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  ทำอะไรได้เนี่ย ถ้าผมเขียนทั้งหมด จะทำให้ เรารวยขึ้นเหรอ เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่แน่ใจให้แต่ลองดู มันเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราต้องลองดู โอ้สวยมากนี้ ผมทาขอบๆดีกว่าอุ๊ อันนี้ แล้วมันก็เริ่ม แพงมาก ต้องกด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 นับ มันช่วยอะไรไหมเนี่ย36ก็ไม่เพิ่มอะไรนะ วาด ช่วยอะไรเนี่ย แค่วาดรูป ที่เราต้องการเหรอวาดรูปเพื่อข้ามเวลา อ๋อช่างสวยมากเลย ช่างสวยเหลือเกินแบบนี้มันสวยมากอะ ดูแล้วอะ สวยแล้วดูนิ่มมากเลย อันนี้ เพื่อนผม ส่งมาซึ่งผมจะอิกนอ มี ถ้าผมกำลังทำคลิปอยู่ อ่าฮะ มันสวยมากเลยอะ แต่แสบตาเกิน ให้ลบ brightness ไหมเนี่ย อันนี้โอ้ เกมแปลกไปเลยแฮะ อึบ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  สวยเนี่ย โอ้ ตังพอแล้ว ที่จะซื้อไม่พอ อันนี้ต่อไปก็นี้ ผมจะ ทำนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มสักอันนึงนะ 1,900ใกล้ได้แล้ว 10,000 อ๋อ 5,000 ใกล้กว่า 1,500 1,900 ได้แล้ว โอ้ ทางนี้ผมต้องกดอย่างเยอะเลย ก็ แบบเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย ที่ทำให้มีสีสัน ผมอยากได้เนี่ย เกมนี้ก็แบบเป็นเกมแนว นั่งฟาร์ม เดี๋ยวผมใกล้เพื่อนแล้ว ผมใกล้เพื่อนมาก ผมมีโอกาสเกินเพื่อนได้ด้วย เจ้2,919 ท่านรอนี้ดีกว่า มันจะวาดรูปอะไรดี หมา ไม่เอาดีกว่าแม่ มันยากอะเนี่ย พื้น แต่หมาเรนโบว์ ไม่รู้ผมจะวาดดีไหม โอ้ ผมลืม แล้วก็หมา ขาหมา ไม่ขาหมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ขาหมาอันนึง แล้วก็ตัวนอน จิบ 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 ไม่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  ผมกำลังจะวาดหมา นี่มืออาชีพมากที่สุด 2,900ได้แล้ว นี่คือตา นี่คือตา นี่คือปาก เป็นวงกลม ได้ไหม ได้ไหม <laughs> มีมือ มีมือ ได้แล้ว <laughs> หมา เฮ้ย อะไรอะเสียงปี๊ด โอ้ นี่ไง พัดลมอันนี้มันช่วยอะไรเนี่ย กระโดดสูงได้เหรอ อันนี้พุ่งเร็ว อันนี้ผมจะวาดเป็น ติงบัก สติงบักของแท้ ผอม ขาอันหนึ่ง ตัวผอมๆ หัว มีลูกตาด้วย แล้วก็ขาอย่างนั้น แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง โอเคได้แล้วสติงบัก ที่ไม่เหมือนสติงบัก แต่เนี่ยเหมือนหมามากกว่า ผมควรซื้อไหนมากกัน อันนี้ไหม อันนี้ โอ้ย พัดลมด้านบนด้วย พัดลมลอยฟ้า หมา เฮ้ย ลืมหู ผิด แบบให้มัน ลบได้ไหมเนี่ย ฮะ กดที่ขวาลบได้ อี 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 เหมือนกันมากเลย โอ้เพื่อนผมจอยมานี่นะ โอ้นั่นไงเพื่อนหวัดดี ผมจะกระโดดตรงนี้ แล้วพัดลมก็ลอยได้ อะไรนะ อ๋อ เสียงฟินมาก ผมจะรอนี้ฟินก่อนปะ เฮ้ยหันทางไหน อ๋อ หันทางนี้ ถ้าเราสร้างบ้านแบบนี้ทำงานแบบนี้ก็คงเย็นน่าดูเหงื่อไม่วันออก โอ้โห เย็นมากเลย แล้วอยู่ดีเราเดินเข้าไปตรงนี้ตุย หมา หมาชัดๆ ชิบชิบ ชิบ ชิบ สีสัน ต่อไป ก็คืออันนี้เตรียมตัวซื้อฟังเสียงนะ ฟินมาก แล้วก็สามารถวาดรูปได้ ซึ่งผมคงไม่วาด สิ่งที่ผมจะวาดก็คือ บ้าน คลิก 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 บ้านแบบสีสัน อาจจะไม่สวยผมว่าพิกเซลไม่เก่ง มันมีกี่บล็อกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 20บล็อก ทำนี้น่าจะดี เฮ้ยผิดผิดผิด ทำนี้ผมก็กดตรงนี้ เป็นฐาน โอ้ แล้วก็กดตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้สิ ตรงนี้ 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 แล้วก็ ผมก็เพิ่มอีกได้ไหม ตรงนี้ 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 ได้แล้ว ซื้อ ในบ้าน โครงสร้างบ้าน มีปล่องไฟตรงนี้ ปล่องไฟ ชั้นบน ซื้อ ชึบ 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 แล้วผมก็จะ มีชั้นบนแล้ว หน้าต่าง หน้าต่าง ใช่ อันนี้หน้าต่าง หน้าต่าง ลบหน้าต่างดีกว่า ฮิฮิฮิ หน้าต่างดีขึ้นนะ ใช่หน้าต่าง และสีสัน ประตูบ้าน ประตูบ้าน อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18แฮะ งั้นก็แปลว่าให้ได้10ให้ได้9 2 3 4 5 6 7 8 9งั้นก็ลบตัวนี้ออก อ๋อฮะ เฮ้อ แล้วมันก็ต้องเหลือที่ด้วยสิ ถ้าได้16ล่ะ ก็ต้องเป็น8 14ล่ะ ก็ต้องเป็น7นั้นก็ ทีนี้ อี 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 ประตูบ้านเล็กๆหน่อย จิบ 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 ประตูบ้าน อ๋อ ประตูบ้านเสร็จแล้ว จุด กับจุด ที่หน้าต่าง อุ้ย สีฟ้าเหมือนกันเลย ต่อไปก็หน้าต่างนี้ หน้าต่างกลมๆ แล้วก็กดจุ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 ด แล้วผมเขียนเสร็จ 6,400 ผิด คลิกขวาคือการลบ เสร็จแล้ว ก็ดูดีนะ ว่าไงเพื่อน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาเช่นมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ